ส สวัสดียามมื้อเช้านะครับผม อยากขี้หูขี้ตาขึ้นมา ยองมาโลด จัดอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม ฟัง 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 ม่วนบ่ม่วนก็ฟังเอาเด้อครับ เพลงของมะลางพ่อใหญ่พรศักดิ์ พระยอมริมนาครับผม พระยอมริมนา เชิญรับฟังครับ <laughs> พระยอมริมนาน้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วสามปี จดหมายพระยอมที่มีส่งให้พี่บอกยังศึกษา กำลังเรียนหมอให้พี่รอวันน้องคืนนา จะเสร็จการศึกษาปลายสิงหาแน่ๆ มีคนไปเจอเขาบอกว่าเธอสะสวยเป็นกอง เปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นสีทอง จริงหรือน้องแปลกในใจแท้ กลุ้มใจพายพร้อม กลัวพระยอมน้องลืมไม่แล วันดวงใจมีแผล ตอนน้องแปล ล้างไกล วันดอกพระยอม เคยหอมกลางทุ่ง ทิ้งนาเข้ากรุง ลืมกลิ่นควันฟางฟิงไฟ คนเขาเจอมา เขาว่าพระยอมหอมไกล เจอน้องในห้องใสๆ เขาลือไปมีเบอร์เสียด้วย ชาวนามอซอนั้นตั้งตารอ เรียนหมอยังไง เบอร์นั้นมีกันทำไม หรือมีไว้เพื่อดูสะสวย พี่ยังสงสัย หรือเพื่อหมายถึงความร่ำรวย ตอบพี่หน่อยคนสวย หมายถึงรวยหรือเลว ฟัง ฟัง ฟังได้ก็ฟังนะครับเด้อ อดสาฟังเอา แต่ว่ามีคนเคยบอกว่าร้องเพลงม่วนเดะ ขอบคุณครับผม